ต้องช่วยกันปรับปรุง โกอุ้มเผยถึงจังหวะก้าวตกรางระบายน้ำจนทำข้อเท้าบวม ธีราทรบุญมาทันเปิดใจถึงจังหวะที่ตกรางระบายน้ำที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นทำข้อเท้าบวม
ทัน จน
ควันหลงหลังเกมในศึกรีโวไทยลีก 2023-2024 นัดแรกของฤดูกาลที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปเสมอขอนแก่นยูไนเต็ด
2
0-0 โดยในระหว่างเกมได้มีจังหวะของธีราทรบุญมาทันต้องไปเตะมุมในจังหวะถอยวัดระยะเจ้าตัวได้ก้าวขาซ้ายตกลงไปในรางระบายน้ำข้างสนามจนทำให้เกิดอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่ข้อเท้าล่าสุดทางโกอุ้มก็ได้ออกมาโพสต์แจ้งอธิบายถึงจังหวะดังกล่าวว่าเล่นบอลระวังตัวเองมาตลอดขาผมสามารถหักได้เลยตอนตกลงไปนึกว่าหักแล้วขาล็อกไปเลยไม่โทษใครโทษตัวเองที่ไม่ระวังเองแต่ต้องช่วยกันปรับปรุงทุกฝ่ายไปพร้อมๆกันนะครับ
ซึ่ง ซึ่ง
โค้ชอ้นเผยที่มาของใบเหลืองชี้ไม่ได้ตั้งใจแต่กำลังอินในเกม ไม่ได้ตั้งใจโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคกุนซือของโปลิศเทโร FC ออกมาอธิบายถึงจังหวะโดนใบเหลืองในเกมชี้ไม่ได้ตั้งใจพอดีเห็นเป็นฝ่ายบุกจะรีบให้น้องๆเล่นหรือเรียกง่ายๆกำลังอินกับเกมอยู่นั่นเอง อีกหนึ่งเรื่องราวที่เรียกเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดีในเกมที่โปลิศเทโร FC เปิดบ้านเสมอ BG ปทุมยูไนเต็ด 2-2 โดยกุนซือใหญ่ของทีมอย่างโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคไปแปะเอาบอลลงแต่ขาดันไปอยู่ในเส้นสนามผู้ตัดสินเลยแจกใบเหลืองซึ่งหลังจบเกมโค้ชอ้นก็ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวด้วยโดยเขาได้เผยว่าจังหวะนั้นมันเหมือนเป็น inner ในเกมมากกว่าลืมจริงๆขอโทษด้วยครับผมไม่ได้มีความตั้งใจผมไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้พอดีเห็นเกมเป็นฝ่ายบุกจังหวะฟุตบอลเด้งเข้ามาพอดีคิดในใจเพียงว่าจะเสิร์ฟบอลไปให้น้องแต่ด้วยจังหวะไม่สามารถใช้มือได้คิดว่าจะรีบแปเข้าไปผมไม่เห็นว่าตัวเองมันเลยเส้นเข้าไปในสนามจริงๆอย่างแรกก็ต้องขอโทษกรรมการด้วยและขอชมไลน์แมนด้วยว่าสายตาดีมากก็ไม่ได้มีความตั้งใจอะไรแต่ชั่วโมงนั้นมันอินกับเกมจริงๆโค้ชอ้นกล่าว